สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโปโลไฮโซนะครับ วันนี้บรรยากาศครึ้มๆนะครับ ม้าออกทอดสายนะครับ ตอนนี้ก็ฝนตกนะครับ ฝนตกปรอยๆแต่ก็ต้องดูนะครับ วันนี้ ถ้าฝนไม่หยุดตกก็อาจจะไม่ได้ไปนะครับ ต้องดูบรรยากาศอีกครั้งหนึ่งนะครับ รอดู เดี๋ยวเราเดินชมคอกม้ากันต่อนะครับ <coughs> อันนี้ก็เป็นคอก เอ่อ ที่เก็บเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเอาเยี่ยว เอาขี้นะครับ ออกแล้วก็ตากให้มันแห้งนะครับ เราจะไม่กลบทันทีนะครับ เราก็จะเอาฟางเอาอะไรขึ้น แล้วก็ตากเอาพัดลมเป่า พัดลมอยู่โน่นนะครับ ปกติจะเอาพัดลมเป่า แต่วันนี้ฝนตกอากาศหนาวนะครับ ก็เลยปิดพัดลมไว้ก่อน เดี๋ยวไปสัมภาษณ์โปรปอนกันก่อนนะครับ วันนี้โปรปอน สวัสดีครับ โปรปอนครับ
สวัสดีครับผมสวัสดียามเช้าครับสวัสดีสวัสดี เอฟ ซี ทุกคน พบกับผม
โปรปอน
กระบึ้งโปโลไฮโซ
โปรปอนนี้ วันนี้ดูม้าใครโปรปอน
ดูมาน้องแฟดครับผม
เป็นไงคอก
ก็ถือว่าดีพอสมควรครับ
หมกขี้ไว้ให้ไหม
อ๋อหมกไม่ได้ครับ
สัมภาษณ์หน่อย ตั้งแต่เป็นสแปร์มาเนี่ย คอกใครแย่ที่สุด พูดได้ พูดได้ ใครอะ
มันจะกระทบเขาไหมครับ
ใครวะ ชี้ไปทางโน้นเนี่ย ใคร หลายคนนะเว้ย อยู่ทางโน้นน่ะ
ข้าง ข้างน้องลิงครับ
เป็นยังไงครับ
มันเหมือนกับเหมือนกับน้องป้อมแรกๆครับ เหมือนกันเลย รู้ใช่ไหมครับเป็นยังไง
อืม เราก็ต้องสอนเขาไปเรื่อยๆ เนี่ยครับ วิธีเก็บขี้ก็ ถ้าคนเป็นแล้วก็ง่ายนะ คนเป็นแล้วก็ง่ายมากเลยอะ รู้วิธีการ <coughs> เขี่ย รู้วิธีการเก็บนะครับ บางคนนะครับที่ขี้เกียจก็ คือเอาแต่ขี้ออกนะ ไอ้ฟางเปียกๆเนี่ยก็ไม่เอาออกนะ คือกลบไว้เหมือนเดิมนะครับ แล้วลองจินตนาการว่าฟางที่เปียกแล้วกลบไว้ มันจะเหม็นขนาดไหนนะครับ เนี่ยเห็นไหมโปรปอนเก็บ สุดยอดเลย เรื่องเก็บขี้เนี่ยผมไม่สู้นะ เพราะว่าผมไม่ค่อยได้เก็บ ครับ ถ้าโปรเขา เก็บจริงๆเขาถนัด เขาเข้าไปคอกหนึ่งไม่ถึงสิบนาทีครับปุ๊บปั๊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 บ เสร็จแล้ว เห็นไหม เขี่ยเขี่ยเขี่ยออกมาแล้วก็ เสร็จนะครับ คือฟางที่ไม่ได้เปียกก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็จะไม่ไม่เอาออกนะครับ ง่ายครับง่าย สมัยก่อนนะครับจะเป็นแกลบนะครับ สมัยก่อนจะเป็นแกลบรุ่นที่ผมมาเลี้ยงม้าแรกๆเลยนะครับสิบ สิบห้าปีที่แล้วครับ เขาใช้แกลบนะครับ แล้วทีนี้มันเอ่อ ฝุ่นนะครับฝุ่น ท่านผู้ชมจินตนาการนะครับ ว่าแกลบเนี่ย มันคันขนาดไหนนะครับฝุ่นเยอะขนาดไหนแล้วทีนี้ ม้าเนี่ย เอ่อถ้าม้า ตัวดำๆอะลองจินตนาการว่าเป็นม้าขาวเลยนะครับ จูงม้าออกมาเนี่ยต้องได้ปัดได้แปรงนะครับ ถึงจะออกไปทำกิจกรรมได้นะ ซึ่งมันแตกต่างจากฟางนะครับ ฟางเนี่ย มัน มันไม่ค่อยติดนะครับมันไม่ค่อยติดเอ่อ ขนม้าเท่าไหร่นะครับส่วนมากก็จะติดหางนิดๆหน่อยๆก็ปัดๆนิดเดียวนะครับ มันก็ดีกว่านะครับดีกว่าแกลบ แกลบเนี่ยฝุ่นเยอะเข้าจมูกม้านะครับแต่ ม้าแต่ละตัวก็มีเอ่อขี้ตาขี้มูกนะครับ ซึ่งมันไม่ตอบโจทย์นะครับมันไม่ตอบโจทย์ ก็เลยลองมาเปลี่ยนเป็นฟางนะครับทีนี้ฟาง ฟางนี้ดีนะ หาซื้อง่ายด้วย นะครับ ฟางในประเทศเรานี่เยอะนะ แต่ตอนนี้ฟางเริ่มแพงนะครับ เพราะว่าคนเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเยอะนะ นะครับ หาซื้อยาก ถามว่ายากไหมก็ไม่ได้ยากนะครับ แต่แพงขึ้น นะครับ แพงขึ้น แพงขึ้น หลายอย่างนะ หลายอย่าง ครับ เดี๋ยวเรามาดูโปรปอนกันต่อนะ อ้าว โปรปอนกลบแล้วเหรอ ฮะ โปรปอน
ครับผม
กลบแล้วเหรอ
ครับผมเราค่อยตากตอนบ่าย
ทำไมไม่ตากไว้แห้งก่อน
เราจะเน้นสำหรับผมเทคนิคผมจะตากตอนบ่ายครับผม
ตากตอนบ่ายอีก
อืมตอนบ่าย
อืม
เช้าเวลาทำไม่เกี่ยวครับเพราะว่าก็มาเข้าคอกเก้าโมง
อืม ฝั่งโน้นก็เป็นโปรดินนะครับ โปรดิน โปรดินนี่ อันนี้เติมฟางแล้วนะ นี่เติมฟางแล้ว อ้าว วันนี้มาเจอบาร์เบอร์นะ บาร์เบอร์เด่นนะครับ เปิดร้านแต่เช้านะครับ วันนี้มีลูกค้ามาตัดคนหนึ่ง ลูกค้านี่แบบชอบมากเลย นิ่งอ่ะ เนาะ บอกว่าตัดเลย ตัดเลย ชอบนะ มันเหมือนว่าเราไปเกาไปแปลงนะครับ มันก็เลยชอบ
ดู อ่าตัวจริงเรื่องมา แล้วก็ซอกเลย
ฮะ
ตัวจริงเขาก็ซอกเลย
กากะจีปั้นเถอะ
แล้วก็ทางจีเลย
อ่ะ
เฮ้ยบอกเท่เลย
จะปั้นเถอะ
ปัดแปลงเนี้ย
มองอยู่เนาะ จะมาอยู่ลุงเด็กจะไม่ไม่อะไร
มันจะไปแล้ว
ไม่เลย
โอเคครับเดี๋ยวไปทอดม้าก่อนนะครับ รอติดตามคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ